เจอกันในวันอีกนะคะ เป็นคลิปที่สองของวันนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมายกผ้าให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เป็นผ้าชิ้นนะคะสี่ตะกอและสองตะกอคะเขากันไปนะคะ ในคลิปนี้ในราคาถูกถูกๆนะคะ เพราะวันนี้รู้สึกอยากได้เงิน อยากได้เงินมาหมุนเวียนนะคะ ช่วยกลุ่มแม่ชาวบ้านนะคะ กลุ่มแม่กีทอนะคะ เพราะวรดาก็เอาสินค้ามาขายมารีวิวให้พ่อแม่ทุกคนนะคะ ในราคาพิเศษถูกๆนะคะ สินค้าเรามีจริงขายจริงนะคะ ในคลิปนี้เราจะเป็นผ้านะคะ ผ้าคามแท้นะคะ ผ้าคามแท้ย้อมธรรมชาติขายในราคาพิเศษเลยนะคะ ขนาดของผ้าคือหนึ่งเมตรคูณสองเมตร คือกว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ วรดาผ้าคามอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ อยู่ในตลาดของสมเกียรตินะคะ จังหวัดสกลนครด้านในหลังร้านมายุรีขายผ้านะคะ มายุรีหันหน้าไปข้างหน้าวรดาหันหน้าเข้าในตลาดนะคะ แล้วก็ท่านดิ่งตรงมาสำนักงานเทศบาลสกลนครนะคะ ท่านสามารถซื้อของกับวรดาได้สี่ช่องทางนะคะหนึ่งช่องทาง Facebook สองหน้าร้านนะคะสาม Facebook สี่เพจนะคะ ขอให้ท่านติดตามก็ขอให้ท่านแคปหน้าจอ inbox ทางไหนก็ได้นะคะ ยินดีตอบรับ ถ้าบางครั้งบางทีตอบช้าเขาขออภัยนะคะ บางทีก็ขับรถกลับบ้าน บางทีก็ไปส่งของ หรือบางทีช่วงบ่ายวรดาก็พักผ่อนนอน relax นิดหน่อยนะคะ โอเคนะคะ ในคลิปนี้วรดาจะยกในราคาถูกถูกๆนะคะ จากเคยยก เก้าร้อยห้าสิบ วรดามายกลดหลั่นไปเลยแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เอากำไรนิดหน่อยพออยู่ได้นะคะ อันนี้เป็นผ้าคามสี่ตะกอมาใหม่นะคะ มาใหม่ล่าสุดนะคะวรดาเพิ่งได้มานะคะ ผืนนี้มีผืนเดียวนะคะ ลายหมี่ขั้นนะคะ ดูดีๆนะคะ สวยงามนะคะ ท่านคะดูดีๆค่ะ เป็นคามแท้ของสกลนครนะคะ สีเข้มงามมากนะคะ ลายหมี่ขั้นสวยนะคะ อันนี้มีผืนเดียวนะคะ ไม่ได้มีหลายผืนนะคะ ขายในราคาเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ขอยกเป็น number หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ค่ะ number หนึ่งนะคะ ปกติวรดาจะยกอยู่เก้าร้อยห้าสิบเต็มที่ก็อยู่แปดร้อยนะคะ แต่วันนี้อยากช่วยแม่กี่ทอนะคะ สินค้าสินค้ามีมากมายนะคะ แต่เศรษฐกิจก็ไม่ดีลูกหลานเปิดโรงเรียนนะคะ ทุกคนต้องใช้จ่ายเงินนะคะ ความเดือดร้อนก็เข้ามาก็พอแต่ได้เงินไปหมุนมาเวียนนะคะวรดาพิเศษเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่าส่งเหมือนเดิมนะคะ รอบละห้าสิบบาทนะคะ ไม่ได้เกินเลยไปเลยนะคะ แต่สินค้าขึ้นนะคะ สินค้าขึ้นค่าขนส่งก็ขึ้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ คามแท้สี่ตะกอผ้านิ่มนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งคูณสองเมตรคามแท้ของสกลนครนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ต่อมาเป็น number สองนะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ ลายเอสลายพระราชทานนะคะ ลายเอสลายพระราชทานสวยงามจริงๆ ปกติรุ่นนี้ลายนี้ต้องขายแปดร้อยห้าสิบหรือเก้าร้อยนะคะ แต่วรดาขอยกลดหลั่นให้เลยนะคะวันวันนี้นะคะ เพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาท เพราะต้องการเงินนะคะ ต้องการช่วยเหลือกลุ่มแม่กี่ทอนะคะ เพราะว่าเราเราเอื้อกันนะคะ เราค้าขายเราก็เอื้อกันนะคะ สินค้าค่าสินค้าของเราเดินทางนั้นก็มีเงินใช้เงินจ่ายนะคะ ต่อมาวรดาขอยกเป็น number สองนะคะ ถ้าสินค้าเราเดินทางนั้นก็ทอได้เร็วนะคะ number สองค่ะเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ เอฟ ซี ค่ะวรดายกถูกๆไปเลยนะคะมีผืนเดียวนะคะตัวนี้มีผืนเดียวนะคะไม่ได้มีเยอะนะคะมีผืนเดียวนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะท่านใด F ก่อนได้ก่อนนะคะ F ก่อนได้ก่อนนะคะโทรหาวรดาได้นะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะวรดาขายถูกๆนะคะไม่ได้ขายแพงนะคะขนาดหนึ่งคูณสองเมตรนะคะลายเอสลายพระราชทานตัดเสื้อคลุมก็สวยนะคะตัดผ้าซิ่นก็งามนะคะท่านจะเอาไปเย็บใส่เลยก็ได้ไม่ต้องเย็บก็ได้นะคะสวยค่ะ number สองนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาก็เป็นสวยนะคะอันนี้สี่ตะกอสี่ตะกอผ้านิ่มเลยนะคะวรดาขายลดหลั่นถูกๆเลยนะคะเพียงผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะดูดีๆนะคะอันนี้ไม่ได้ต่อกันนะคะแต่เป็นลายผ้าเลยนะคะไม่ได้เย็บต่อนะคะเป็นลายผ้านะคะท่านดูดีๆสวยไหมคะสวยงามมากดูทางเชิงนะคะสวยจริงๆอันนี้ขอยกให้ท่านเป็น number สามนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะยกถูกๆเลยนะคะสินค้าเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะมีกิ่งพร้อมขายขายถูกๆมันๆขายถูกๆลดให้หลั่นๆให้ไปเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะสวยนะคะงามอันนี้เป็นทางด้านบนนะคะ เอฟ ซี ค่ะทางด้านบนนะคะสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยนะคะท่านดูดีๆนะคะผ้านิ่มสี่ตะกอนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาท number สามนะคะ เอฟ ซี ค่ะ โอเคต่อมาเป็น number สี่นะคะ number สี่แต่ตัวนี้เป็นลายจตุคามปกติแล้วจตุคามนี่จะขายไม่ได้เลยนะคะราคานี้นะคะเพราะจตุคามจะมาแพงกว่าเพื่อนเลยนะคะแต่วรดาอยากให้กำไรพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของวรดาทุกคนนะคะช่วงเดือดร้อนเงินนะคะเพราะว่าช่วงนี้เดือดร้อนเงินเหลือเกินนะคะ ยกเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะท่านใดมาก่อนได้ก่อนวันนี้มีผืนเดียวนะคะลายจตุคามนะคะจากอาทิตย์ที่แล้วมีสามผืนขายไปแล้วเหลือเท่านี้นะคะวรดาลดหลั่นไปเลยนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะท่านดูตามคลิปได้นะคะค่ะสวยนะคะสวยงามนะคะลายจตุคามงามสีเข้มนะคะจตุคามรามเทพนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะดูดีๆนะคะไม่ได้เคยขายเลยนะคะราคานี้นะคะขายถูกๆสุดๆให้เลยนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบเพื่ออยากได้เงินมาหมุนเวียนนะคะ เอฟ ซี ค่ะอยากได้เงินมาหมุนเวียนนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะสวยนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาก็เป็น number ห้านะคะอันนี้เป็นลายนะคะเป็นลายกำแพงเมืองจีนนะคะสวยนะคะอันนี้ก็เป็นคามสีตะกอสวยนะคะตัดเสื้อคลุมตัดชุดใส่ก็ได้ชุดแสกก็สวยนะคะจากราคา เก้าร้อยห้าสิบ ไม่ขายวันนี้เราขอลดหลั่นกันไปเลยเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ เอฟ ซี ค่ะเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะขายถูกๆขายให้พ่อแม่พี่น้องได้กำไรขายคืนกำไรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะสินค้าเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะเห็นไหมคะสวยงามนะคะลายกำแพงเมืองจีนนะคะสวยนะคะสวยงามนะคะสินค้าตัวนี้ก็มีอยู่ผืนเดียวนะคะ เอฟ ซี ค่ะมีผืนเดียวนะคะเพราะว่าเราสั่งทอพิเศษนะคะลายนี้มันไม่ได้มีตลอดนะคะลายนี้ท่านดูดีๆนะคะวรดาขายหน้าร้านผืนละเก้าร้อยบาทนะคะตัวนี้นะคะแต่อันนี้วรดายกให้ เอฟ ซี ของวรดาพิเศษเลยนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้าค่าส่งเหมือนเดิมนะคะค่าส่งเหมือนเดิมห้าสิบบาทต่อรอบนะคะ โอเคต่อมาก็จะเป็นลายนี้นะคะสวยนะคะอันนี้ก็เป็นคามแท้ของสกลนครนะคะเป็นคามลายโบราณเลยนะคะชุดนี้เป็นลายโบราณทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เรียกว่าสองตะกอนะคะสองตะกอสีครามเข้มนะคะสองตะกอขายถูกๆมันๆเลยนะคะสินค้าดีมีเกรด เอ เลยนะคะตัวนี้นะคะเห็นไหมคะลายงามนะคะสวยท่านดูดีๆลายสินค้าตัวนี้หายากมากนะคะไม่ค่อยมีนะคะวรดาขอยกให้เลยนะคะเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายนะคะ number หกนะคะตัวนี้นะคะ number หกนะคะวรดาพิเศษให้เลยนะคะ number หกนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะแม่จ๋าท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะท่านใดสนใจรีบแคปเข้ามาเลยนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะในคลิปนี้เท่านั้นนะคะในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ในคลิปนี้เท่านั้นขอให้ดูตามคลิปนะคะแต่ละคลิปราคาไม่เหมือนกันนะคะโอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องสวยจริงๆนะคะสวยงามมากนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้าสวยทุกผืนผ้าไม่มีตำหนิผ้างามนะคะ ผ้าเกรด เอ เลยนะคะโอเคต่อมาก็จะเป็นลายนี้นะคะลายนี้ก็ลายหมีโบราณเหมือนกันนะคะสองตะกอนะคะสองตะกอมาผ้าเนื้อแน่นเลยนะคะ เอฟ ซี ขาดูดีๆลายงามมากนะคะเป็นลายโบราณนะคะลายโบราณทั้งหมดเลยวรดาขายในราคาพิเศษเหมือนกันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท number เจ็ดเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ number เจ็ดจากพื้นละเก้าร้อยไม่ขายนะคะขายเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะพิเศษไปเลยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะวรดาขายในหน้าร้านก็อีกราคาหนึ่งนะคะแต่นี้เราให้กำไรพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของวรดาเลยนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะพร้อมส่งนะคะสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะคะหรือจะช้ากว่านั้นก็ไปอีกวันหนึ่งเท่านั้นเพราะว่าบางครั้งสินค้าเราเยอะเราก็จัดไม่ทันเนาะ อีกอย่างช่วงนี้หลานสาวน้องอองฟองก็ไปโรงเรียนนะคะวรดาทำงานคนเดียวบางทีก็แพ็คไม่ทันนะคะโอเคนะคะผ่านไปนะคะแต่รับประกันนะคะสินค้าของเราขายตรงหน้าปกนะคะ มาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ เป็นลายหมีโบราณเหมือนกันนะคะลายหมีโบราณเหมือนกันสวยนะคะ สวยจริงๆนะคะ เอาไปตัดชุดแสกไปตัดชุดเสื้อคลุมงามมากนะคะ ลายหมีโบราณสวยนะคะ ไม่มีตำหนิไม่มีที่ติเลยนะคะ งามทุกผืนนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบจากเก้าร้อยเก้าสิบไม่ขายขายเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ พี่น้องค่ะสินค้าของเราดีจริงพร้อมขายนะคะ ฝากท่านพ่อแม่พี่น้องอุดหนุน อุดหนุนแล้วเราก็จะได้ช่วยชาวบ้านด้วยนะคะ เพราะชาวบ้านก็ อาชีพคือทอผ้านะคะ ชาวบ้านอาชีพของท่านก็คือกลุ่มทอผ้านะคะ เป็นย้อมคามธรรมชาติดูดีๆนะคะ สวยที่สุดเลยนะคะ ลายไม่มีตำหนินะคะ ลายไม่มีตำหนิสักผืนเลยนะคะ สวยค่ะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ ผ้าคามสี่ตะกอนะคะ ผ้าคามสี่ตะกอสวยงามนะคะ สีเข้มนะคะ สีเข้มสี่ตะกองามมากนะคะ เป็นลายหมีโบราณนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ลายหมีโบราณสวยนะคะ ลายใหญ่ลายหมีโบราณนะคะ วรดาลดหลั่นยกให้เลยนะคะ เพียงผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบอันนี้เป็น number เก้านะคะ number เก้านะคะ ลายนี้มีผืนเดียวนะคะ ปกติรุ่นนี้ต้องขายผืนละเก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยนะคะ แต่เราพิเศษให้เลยนะคะ ในคลิปนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ มีลายละผืนนะคะ ที่วรดายกนะคะ อันนี้เป็น number เก้านะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ รับประกันเลยสินค้าดีสวยค่ะ เกรด A นะคะ สินค้านี้สินค้านี้เป็นสินค้าที่คัดมาเรียบร้อยนะคะ สวยนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะเจ็ดร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ ดูดีๆนะคะ สินค้าเรางามมากนะคะ ใส่แล้วไม่อายใครเลยนะคะ สินค้าของเราดีโอเคนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาก็จะเป็นลายใบโพนะคะ ลายใบโพนี่วรดาสั่งมาเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วก็ขายไปนะคะ สวยค่ะลายใบโพ แต่วันนี้วรดาก็อยากคืนกำไรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของวรดานะคะ ได้กำไรน้อยก็ไม่เป็นไรขอแต่ได้ค่าขนส่งนะคะ เพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะขอแต่ได้ค่าขนส่งให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลายใบโพมีผืนเดียวนะคะ number สิบนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะแม่แม่ท่านใดสนใจแคปหน้าจอนะคะ หรือท่านแคปไม่เป็นโทรหาวรดาตามเบอร์ที่อยู่ด้านบนนะคะ ท่านก็บอกว่าแม่แม่แม่ดู อี พี ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยแปดสิบก็ว่าไป number เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแค่นั้นนะคะ อยู่ด้านในวรดาก็จะสามารถดูให้ท่านดูได้นะคะ แต่ขอให้ท่านจำ อี พี นะคะ แม่จ๋าด้านบนนะคะ อี พี ตอนนี้ก็อยู่ที่ อี พี ห้าร้อยกว่าแล้วนะคะห้าร้อยกว่าแล้วขอให้ท่านบอก อี พี มาแล้วก็บอกเบอร์ด้านในนะคะ วรดาจะดูให้ท่านได้นะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นผืนนี้ลายหมีโบราณตัวนี้ยิ่งสุดยอดเลยนะคะ ลายหมีใหญ่นี่ทำยากจริงๆนะคะ ลายหมีใหญ่ต่อยตัวนี้เป็นสีตะกองามมากเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สีตะกอนะคะสีตะกองามมากสุดๆเลยนะคะ ดูดูลายดูดีๆสิคะสีตะกอสามสไลด์ทีโทนนะคะ ตัวนี้สามสไลด์ทีโทนนะคะ number สิบเอ็ดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ number สิบเอ็ดนะคะ ขอให้ท่านแคปหน้าจอได้นะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ขายถูกๆพออยู่ได้นะคะ ขายถูกๆที่ว่าได้หมุนเวียนสินค้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ ขอให้ท่านแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ ขอให้ท่านแคปหน้าจอมาได้นะคะ สนใจผืนไหนสนใจอันไหนแคปมาเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนค่ะ นี่เป็น number สิบเอ็ดนะคะ อันนี้ลายหมีโบราณพื้นใหญ่นะคะหนึ่งขนาดหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ขอให้ท่านแคปหน้าจอเข้ามาได้เลยนะคะ สวยจริงๆพร้อมขายนะคะ สวยจริงๆพร้อมขายนะคะ สินค้าของเรามีจริงขายจริงนะคะ ผืนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มั่นใจในวรดาผ้าครามนะคะ เพราะว่าสินค้าของเราโอเค แล้วเราก็ขายตรงหน้าปกนะคะ ถ้าท่านสนใจอะไรท่านโทรหาวรดาผ้าครามได้แล้วจะถ่ายรูปให้ท่านดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามาอุดหนุนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าครามด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ